สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูน้อยจะพามาดูบอนสีที่ครูน้อยตัดยอดไว้ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิป อี พี ที่หกสิบเก้านะคะ ครูน้อยถ่ายทำคลิปตัดยอดบอนสีไว้เยอะเลย แล้วมาดูตอนนี้ฮะผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ สามสัปดาห์ สามสัปดาห์ มาดูนะคะว่าผลเป็นอย่างไร ครูน้อยตัดแบบตัดเหลือแต่ตอเลยนะคะ บอนสีที่นำมาให้ดูวันนี้ เหลือแต่ตอเลย ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ วัน ตอนนี้แตกมาสวยมากแล้วใบใหญ่อย่างต้นนี้ ต้นนี้มีชื่อว่ามีนานุชนะคะ ตอนที่ครูน้อยนำมาตัดยอดน่ะต้นสูงมาก สูงใหญ่มาก ครูน้อยก็นำมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้ว นี่นะคะ เนี่ยแทง แทงขึ้นมาสองต้น แล้วก็ใบใหญ่มาก แล้วก็ต้นไม่สูงนะคะ เพราะว่าครูน้อยไม่ได้ไว้ในตู้เลย หลังจากตัดยอด แล้วก็เปลี่ยนกระถาง แล้วก็ไว้ข้างนอกตู้เลย โดนแดดโดนฝน นี่นะคะ นี่คือมีนานุชค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นไม้ตระกูลไก่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นไก่อมรินทร์ ต้นนี้สูงใหญ่มาก เพื่อนๆลองไปย้อนดูนะคะ ใน อี พี หกสิบเก้า ต้นนี้ใหญ่มาก สูงประมาณสองฟุตได้ เนี่ย ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้แตกยอดมา แตกต้นใหม่มาหลายต้นเลยค่ะ แต่ยังไม่ค่อยโตนะคะ ที่เห็นต้นเล็กๆ คือเขาเพิ่งแตกมา ผ่านไปได้แค่ประมาณ ยี่สิบ วัน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆเลย วันนี้ครูน้อยจะมาใส่ปุ๋ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เปลี่ยนกระถางครูน้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร กลัวว่ารากยังไม่เดินดีแล้วเดี๋ยว จะชะงักการเจริญเติบโต สำหรับต้นนี้มีชื่อว่าคุณหญิง เพื่อนๆลองไปดูนะคะ ตอนที่ครูน้อยตัดยอดต้นคุณหญิงเนี่ย จะเหลือใบนี้ใบหนึ่งที่เป็นยอดโผล่ยอดออกมาใหม่ ครูน้อย ครูน้อยเหลือไว้ นี่ นี่คือใบแรกที่เกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าตอนที่ตัดยอดน่ะ เป็นแทงยอดขึ้นมาใหม่ ใบเล็กๆ แต่นี้ขึ้นมาเพิ่มมาอีกสามใบค่ะ สำหรับตัวนี้ธาตุบางแก้วแผงเขียว ต้นนี้ครูน้อยตัดยอดโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ อยู่ในกระถางเดิม ปกติต้นใหญ่มาก สามารถเปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลย แต่ครูน้อยยังไม่ได้เปลี่ยน อ่ะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้ศิลาเพชรค่ะ ขอโทษค่ะ มงกุฎเพชร ต้นนี้มงกุฎเพชร สองต้นนี้เหมือนกันนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางเล็ก เปลี่ยนใส่กระถางเล็ก ส่วนต้นนี้ใหญ่มาก ครูน้อยก็เลยเปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้ว แต่เขายังเพิ่งแทง เพิ่งแทงต้นมานะคะเนี่ย แต่ตอนที่ตัดต้นนี้ใหญ่มากเลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้น่าจะเป็นลูกไม้ อันนี้อยู่ในกระถางหกค่ะ เห็นต้นเล็กๆเนี่ยแต่ ต้นหน่อเต็มเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ตัดยอดเขาต้นใหญ่ ตอนที่คุณน้อยถ่ายคลิปให้ดูคุณน้อยไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกต้น แต่หลังจากนั้นคุณน้อยตัดยอดเยอะมาก หลายสิบต้นเลยนะคะ อย่างต้นนี้ อันนี้เทพอักษราค่ะ ต้นนี้เลี้ยงมานานแล้วนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่ แต่เขาเดี๋ยวทิ้งใบ เดี๋ยวใบช้ำน้ำคุณน้อยก็ตัดหมดเลย เนี่ย ในกระถางนี้ มีหลายต้นเลยนะคะ เนี่ย แยกได้เลยเนี่ย อย่างต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็น บอนสีตับหนุมานไม่แน่ใจว่าเป็นหนุมานอมพระพลาหรือหนุมานออกศึก กระถางนี้ก็ใหญ่นะคะคุณน้อยสังเกต ต้นไม้ที่คุณน้อยเปลี่ยนกระถาง ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นกระถางแปดแสดงว่าต้นเขาใหญ่มาก บางต้นไม่ใหญ่มาก คุณน้อยก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้ว อย่างต้นนี้จุฬามณี ตอนนั้นใหญ่มากเลยสูงใหญ่มากเลยอยู่ในกระถางห้า คุณน้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระถางแปด อย่างต้นนี้ คุณน้อยไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่มาก กลัวว่ามันจะไม่ค่อยโต ก็เลยกะว่าตัดยอดไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพอโตแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ ส่วนต้นนี้ชื่อ ชื่ออะไร บางต้นนี้ไม่มีป้ายชื่อค่ะ แต่ต้นนี้แทงออกมาใหญ่มากเลย ส่วนต้นนี้เพชรสุวรรณโชติ ตอนที่คุณน้อยตัดนะคะ ต้นนี้ใบเยอะมากเลย แต่ไม่ค่อยสวยคุณน้อยก็เลยเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้วังทองใบสวยมาก ตอนนั้นต้นใหญ่มากเลยค่ะ คุณน้อยเลยเปลี่ยนกระถางใหญ่ อันนี้ก็ไก่ราชาวดี ส่วนต้นนู้นชมพูพานคลองเมือง อันนี้มงกุฎเพชร นี่นะคะ ทุกต้นที่คุณน้อยนำมาให้ดูวันนี้ จริงๆมีอีกนะคะ แต่ ไม่มีที่วางคุณน้อยเลยนำมาให้ดูแค่นี้สำหรับวันนี้คุณน้อยจะพามา ใส่ปุ๋ยค่ะ มาดูนะคะว่าคุณน้อยใส่ปุ๋ยแบบไหน แล้วหลังจากใส่ปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์คุณน้อยจะมาอัปเดตให้ดูอีกค่ะ อ่ะวิธีการใส่ปุ๋ยของคุณน้อยนะคะ คุณน้อยใช้มูลไส้เดือน ผสมกับ ไข่ไก่ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ไก่ คุณน้อยเอาไปคั่ว คั่วเสร็จแล้วไปตำ มาผสมกับมูลไส้เดือนค่ะ เนี่ย ปกติบางทีคุณน้อยก็ใช้มูลไส้เดือนเพียวๆ แต่พอดีวันนี้มีเปลือกไข่อยู่ด้วย คุณน้อยก็จะใช้เปลือกไข่ นะคะ แต่ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยครูน้อยจะพรวน พรวนดินแต่ละต้นก่อน เพราะว่าแต่ละกระถางนี่โดนฝน โดนฝนนี่ดินแน่นไปหมดเลย โดนฝนแล้วบางทีน้ำก็เต็มกระบะที่รอง ที่รองเลยตอนแรกครูน้อยไม่ได้ใส่ถาดรองนี้ครูน้อยใส่กระบะเลย วางไว้โคนต้นไม้ พอฝนตกมาน้ำเต็มกระบะก็แช่ พอนานเข้าดินก็จะแน่น ก็จะพรวนแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะครูน้อยจะใส่ ปุ๋ย ต้นละหนึ่งช้อนค่ะ กระถางละหนึ่งช้อน ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็จะใส่สารกำจัดแมลงลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าหน้านี้รู้สึกมดเยอะจังเลย ทั้งมดทั้งเพลี้ย เดี๋ยวครูน้อยจะใส่ไปแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานี่แค่นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะรดน้ำ ครูน้อยจะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปริมาณ หนึ่งร้อยซีซีผสมกับน้ำยี่สิบลิตรค่ะ แล้วก็รด นี่นะคะ ครูน้อยก็จะทำแบบนี้ทุกต้นเลย เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็โรยด้วยสารกำจัดแมลงแล้วนะคะ ก็จะรดน้ำ วันนี้ครูน้อยใช้ส่วนผสมก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร เพราะว่าจะราดรดให้โดนใบด้วย แต่ถ้าเกิดเราจะราดรดทางโคนอย่างเดียวเราก็ใช้แค่เราใช้สองร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร แต่นี้ครูน้อยราดรดทางใบด้วย ก็เลยใช้หนึ่งร้อยซีซีค่ะ นี่นะคะ ราดไป อันนี้เป็นต้นไม้ที่ครูน้อย ตัดยอดทั้งหมดนะคะ ตัดยอดแล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบวัน เนี่ย อันนี้คือยอดใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาต้นเก่ามาปลูกนะคะ เป็นยอดเก่าไอ้เป็นยอดที่แตกมาใหม่ ในช่วงระยะเวลายี่สิบวัน นี่ค่ะทำแบบนี้ อันนี้ครูน้อยวางไว้นอกตู้นะคะ จะโดนแดดช่วงเช้า นี่นะคะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งครูน้อยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเป็นอย่างไร นี่นะคะ บรรยากาศบอนสีนอกตู้ของครูน้อย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนาวนี้ พวกนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่เพื่อนๆทำใจนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาจะยุบใบลงหัวนั่นก็ปล่อยเขาเลยค่ะ ดีซะอีกเราจะได้ไม่ต้องไปคอยดูแลไป ไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เราปล่อยเขาเลยค่ะ ถ้าเราจะผ่าหัว เราก็จะทำช่วงนี้ได้เลย หรือถ้าเราไม่ผ่าหัว เราปล่อยทิ้งให้เขาทิ้งใบลงหัวไปเลย แล้วเราก็รอ หน้าฝนครั้งต่อไปแล้วเขาก็จะแตกยอดมาสวยงามค่ะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาไปดูบอนสีนอกตู้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ที่ครูน้อยใส่ปุ๋ยไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะคะ บอนสีที่อยู่ใต้ต้นมะม่วงที่ครูน้อยใส่ปุ๋ยไป นี่นะคะ เป็นบอนสีกระถางสิบนิ้วทั้งหมดเลย แล้วครูน้อยก็แต่งกิ่ง เอากิ่งไม่สวยออก กิ่งเน่าๆ กิ่งแก่ๆออก แล้วก็ เหลือใบที่สวยๆไว้ แล้วครูน้อยก็จะเอาไอ้ที่เอ็นหาแสงแดดไว้ด้านใน ผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ บอนสีก็จะเอ็นหาแสงแดดมาข้างนอกอีก อันนี้เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคะ เขาจะเอ็นหาแสงแดดเพราะว่าบอนสีตรงนี้จะโดนแดดแค่ช่วงเช้า หลังจากตอนบ่ายแล้วก็จะไม่โดนแสง นี่นะคะ เนี่ยเขาจะเอ็นหาแสงแดดหมดแล้ว อันนี้เป็นบอนสีที่วางไว้ใต้ต้นมะม่วงค่ะ ข้างในจะเป็นพวกอโกนิมา พวก อัญมณี แสงเงินแสงทอง แล้วก็เพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงอยู่ตรงกลาง นี่นะคะ บรรยากาศของ บอนสีนอกตู้ของครูน้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปัน ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเชิญชมค่ะ วันนี้ครูน้อยมีชายชลมานะคะสำหรับใครที่ถามหาชายชลวันนี้มาชมเลยค่ะ มาดูต้นแรกเลยนะคะ ปกติครูน้อยจะไม่แบ่งปันบอนสีกระถางแปดนิ้ว แต่วันนี้ครูน้อยนำมาแบ่งค่ะ สวยมากนะคะ นี่กระถางแปดนิ้ว ต้นสูงแล้วนะคะ เนี่ย มีใบหนึ่งสองสามสี่ห้ามีใบหกใบค่ะ ใบอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย ครูน้อยแบ่งปัน สี่ร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งค่ะ ใครสนใจทักมานะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอ มีกระถางเดียวนะคะ กระถางแปดนิ้ว ปกติตั้งแต่ครูน้อยแบ่งปันต้นไม้มาครูน้อยยังไม่เคยแบ่งปันกระถางแปดนิ้วเลย แต่ครูน้อยกลัวว่าถ้าเกิดต้นนี้มันใหญ่มากแล้วจะส่งยาก อันนี้รู้สึกจะเป็นทรงเตี้ยค่ะ เนี่ยเพราะว่าต้นใหญ่แล้วแต่ก็ยังอยู่ในทรงเตี้ยอยู่ แต่ครูน้อยก็ไม่รับประกันนะคะว่าถ้าเพื่อนๆนำไปเลี้ยงแล้วสมบูรณ์งามดีมันจะใหญ่ขนาดไหน อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะ เนี่ย เนี่ยความแดงของใบสวยนะคะ เนี่ย อันนี้คือยอดใหม่ อันนี้เพื่อนๆรับไปแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะครูน้อยเปลี่ยนกระถางแล้ว ใช้ได้อีกหลายเดือนเลยค่ะ เนี่ย ใช้ได้อีกหลายเดือนเลยถึงจะไปเปลี่ยนกระถางได้ หรือรอให้รากทะลุก้นกระถางก่อนแล้วไปเปลี่ยนกระถางสิบได้เลยค่ะ ถ้าใครมีตู้อบก็ไปใส่ตู้อบได้เลย หรือใครไม่มีจะใส่ถุงอบก็ได้ค่ะ สำหรับกระถางนี้ครูน้อยเลี้ยงอยู่ในตู้อบนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะนำไปเลี้ยงนอกตู้เพื่อนๆต้องไปวางในร่มก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะ ให้เขาปรับสภาพอากาศ แต่ครูน้อยไม่รับประกันนะคะว่าหน้าหนาวนี้เขาจะทิ้งใบหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้ทิ้งใบหาถุงมาอบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูน้อยจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดเราไม่มีตู้อบ เราไม่มีถุงอบใหญ่ๆ ซึ่งมันหาซื้อยาก แล้วมันก็อาจจะใช้เงินหน่อย ครูน้อยจะทำให้ดูจะใช้ถุงหิ้วธรรมดานี่แหละค่ะ จะทำให้เพื่อนๆดูคอยติดตามชมนะคะ ถ้าใครอยากทราบว่าทำแบบไหนรับรองประหยัดงบที่สุดเลยค่ะสำหรับกระถางนี้ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เนี่ย คุ้มเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปฟูมฟักอีกนานฝ่าจะโตขนาดนี้ได้ต้นใหญ่ไปเลยค่ะอ่ะต่อไปสำหรับใครงบน้อย ไม่อยากเสี่ยง รับต้นเล็กก็ได้ค่ะ ต้นนี้ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ไม่รวมส่งนะคะ ร้อยเก้าสิบบาท นี่นะคะ อันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นทรงสูงนะ เพราะว่าเขาใบใหญ่ ร้อยเก้าสิบบาท คุณน้อยคิดค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆรับกี่กระถางก็ได้ คุณน้อยคิดค่าส่งห้าสิบบาทค่ะ รับรวมกับต้นอื่นด้วย ก็เป็นห้าสิบบาท แต่สำหรับนี้ต้นนี้นะคะ คุณน้อยไม่ได้คิดค่าส่งอีกนะคะ สี่ร้อยยี่สิบบาทแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้คือกระถางแรกนะคะ อันนี้ที่กำลังแทงใบมาใหม่สวย แดงมากเลย อ่ะ บอนชายชลครูน้อยมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆ ต้นนี้ก็ร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ เนี่ย อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เนี่ย สวยไม่แพ้ต้น สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สำหรับใครงบน้อยๆ ไม่กล้าเสี่ยง ก็รับต้นนี้นะคะ เนี่ยทรงสวยเนี่ย ร้อยเก้าสิบบาท ต้นนี้จะทรงเตี้ย ทรงเตี้ยกว่าต้นนี้นะคะ ใครชอบต้นใหญ่ก็รับต้นนี้ ร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกัน ใครชอบทรงเตี้ยๆ ก็รับต้นนี้ค่ะ สวยไปคนละแบบ ต้องทำใจนะคะว่าถ้าทรงเตี้ยเขาจะโตช้าหน่อย หรือถ้าแดงมากเขาก็จะโตช้าหน่อย ต้นนี้มีเขียวมากกว่าหน่อยก็จะโตเร็วค่ะ เนี่ย ชายชลวันนี้ครูน้อยมีสามกระถางนะคะ อ่ะต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ครูน้อยจะให้ดูต้นนี้ ต้นนี้คือนกน้อยนำโชค เป็นไม้พุ่มเตี้ยที่แตกกอเร็วมาก ต้นนี้เอามาให้ดูนะคะ นี่อันนี้มาให้ดู เอาไว้ครูน้อยจะแยกหน่อต้นนี้ อ่ะครูน้อยนำมาแบ่งปันกระถางนี้นะคะนี่ นี่นะคะ อันนี้ครูน้อยแบ่งปันร้อยยี่สิบบาทค่ะ เพราะว่าในกระถางนี่มีเยอะมากหลายต้นเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆไปแยกหน่อได้หลายต้นเลย หรือถ้าถ้าจะไม่แยกหน่อเนี่ย เลี้ยงไปเดี๋ยวเขาจะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย อันนี้นกน้อยนำโชคนะคะ ครูน้อยชื่อน้อยครูน้อยก็เลยเก็บต้นเก็บต้นนี้ไว้เป็นที่ระลึกหน่อย นี่นะคะเนี่ย จากต้นเดียวนะคะเนี่ย จากปลูกต้นเดียวนี่แตกกอเร็วมากเลย ใครรับต้นนี้ไปยังยังไม่ต้องไป เปลี่ยนกระถางหรือถ้าดินมันแน่นก็เปลี่ยนดินก็ได้นะคะ เปลี่ยนดินหรือจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ อันนี้ครูยังครูน้อยยังไม่ได้ใส่ แต่ครูน้อยจะตั้งตั้งใจจะใส่วันสองวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รับครูน้อยก็คงจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปแล้ว ตอนนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะต่อไปร้อยยี่สิบบาทอีกกระถางหนึ่งค่ะ ต้นนี้ นพเก้าค่ะ มีสองต้นนะคะ ครูน้อยขอร้อยยี่สิบบาท ด่างเหลืองสวยเลยค่ะ ตกต้นละหกสิบบาท นี่นะคะ สูงเกือบฟุตเลยเนี่ย กระถางหกนิ้ว ร้อยยี่สิบบาทนะคะร้อยยี่สิบบาทสำหรับวันนี้นะคะอ่ามีอันนี้ นพเก้า นกน้อยนำโชค อ่าอีกต้นหนึ่งค่ะ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้รางรากสดค่ะ สูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะเนี่ย พอดีครูน้อยออกมานอกตู้เลยเลยใบห้อยไปหน่อย อันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ นางรากสด ใบสวยนะคะเนี่ย <coughs> ร้อยยี่สิบบาทค่ะ อ่าสำหรับร้อยยี่สิบบาท จะมีสามกระถางค่ะ นกน้อยนำโชค นพเก้า แล้วก็นางรากสด อ่ะต่อไปจะเป็นบอนสีกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ อ่ะต้นนี้ เจ้าจักรพรรดิค่ะ เจ้าจักรพรรดิเป็นไม้ทรงสูงทรงใหญ่นะคะ อันนี้กำลังแทงยอดใหม่ อ่ะเพื่อนๆดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เจ้าจักรพรรดิคุณคุณน้อยเลี้ยงนอกตู้ ถ้าเราเลี้ยงนอกตู้เนี่ยจะจะไม่สูงมาก บางต้นคุณน้อยเลี้ยงในตู้โหสูงใหญ่มากเลย เวลาจะมาแบ่งให้เพื่อนก็ยาก คุณน้อยก็เลยไปไว้นอกตู้ อันนี้อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ ในกระถางสิบนิ้วเนี่ย ถ้าเลี้ยงนอกตู้จะไม่ใหญ่มาก แต่เขาก็งามนะคะ เนี่ย อ่ะต้นนี้นะคะ เนี่ย ยังไม่ต้องรีบไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางบอนสีนะเพื่อนๆใจเย็นๆนะคะ รอให้รากทะลุก้นกระถางก่อนแล้ว รับรองบอนสีของเพื่อนๆจะโตเร็วมาก แล้วช่วงที่ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางนี่ก็ก็อย่าเพิ่งรดน้ำสักสองสามวันให้ดินเขาแห้งๆดีๆ พอเหมือนกับเรา อ่าเราทำให้มันอดน้ำเราให้บอนสีอดน้ำพอหลังจากเราไปเปลี่ยนกระถางแล้วรดน้ำนี่เขาจะพรวดเลยค่ะอันนี้เป็น ครูน้อยทำแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นทำแบบไหน อ่ะต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้คุณหญิง คุณหญิงต้นนี้ มีสามใบแล้วก็กำลังแทงยอดใหม่นะคะ ครูน้อยแบ่งให้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่ใช่กระถางห้านะคะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเกือบหกนิ้วนะคะเนี่ย อันนี้คุณหญิงค่ะ ต่อไปต้นนี้อ่ะเดี๋ยว ดูความสูงของคุณหญิงนะคะ เป็นคืบนะคะเนี่ย อ่ะต่อไป ไก่สุดสงวนค่ะ ไก่สุดสงวนต้นนี้กัดสีแล้วนะคะ ในกระถางนี้ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะแล้วมีหัวด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่แก่จัดขนาดมีหัวนี่เขายังจะยังไม่กัดสีนะคะเนี่ยเนี่ย แล้วต่อไปเขาจะกัดสีจนเต็มใบจนเป็นสีชมพูสวยมากค่ะ อ่าอย่างถ้าเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะจะยังไม่กัดสีนี่คือต้นขึ้นมาใหม่ มีสองต้นนะคะ แต่สำหรับต้นนี้มีหัวแล้วนะคะแต่หัวใหญ่ขนาดไหนคุณน้อยไม่ได้รื้อดูนะคะ แต่คิดว่ามีเพราะว่าถ้าเขาไม่แก่จัดเขาจะไม่กัดสีแบบนี้ค่ะ อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะ อ่ะต่อไป ต้นนี้นาลีบูรพาค่ะ นาลีบูรพาต้นนี้ก็สูงกับประมาณฟุต นี่นะคะ มีสามใบนะคะเนี่ยอันนี้คือใบใหม่ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะต้นนี้ นี่นะคะ นาลีบูรพาค่ะ ต่อไปต้นหนึ่ง ต้องขอโทษนะคะเมื่อกี้บอกว่าต้นละร้อยยี่สิบบาทมีแค่นั้น แถมต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะร้อยยี่สิบบาทไก่ราชาวดีค่ะ กัดสีแล้วนะคะต้นนี้มีหัวด้วยเนี่ย มีหัวด้วยเนี่ยกำลังแทงยอดมาใหม่ กัดสีทุกใบนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วเลยเนี่ย มีหัวแล้วด้วยเนี่ย เพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดได้เลยสำหรับต้นนี้ต้นสูงนะคะสูงเกินหนึ่งฟุตค่ะ เนี่ยกัดสีสวยเลย ตกลงมี นกน้อยนำโชคไก่ราชาวดีนางรากสดแล้วก็นพเก้านะคะที่ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท รับกี่ต้นคุณน้อยก็คิดค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ พอดีต้นไม้ราคาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเกิดสามต้นส่งฟรีนี่ หักค่าส่งหักค่าแพ็คแล้วคุณน้อยจะไม่เหลืออะไรเลยขอค่าส่งห้าสิบบาทนะคะรับกี่ต้นก็ได้ ต้นเดียวก็ได้นะคะต้นเดียวก็ห้าสิบบาทสองต้นก็ห้าสิบบาทสามต้นก็ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้คือไก่ราชาวดีรับรองสวยนะคะไม้ตระกูลไก่เนี่ยเนี่ยไก่ราชาวดีเนี่ยกัดสีสวยมากเลย อ้าวสำหรับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูน้อยมีบอนสี มาให้เพื่อนๆในราคาพิเศษค่ะ ต้นนี้ หนุมานอมพระพลาค่ะ ต้นใหญ่มาก สูงแล้วนะคะ สูงเป็นฟุตแล้ว แต่มีข้อแม้ว่าเพื่อนๆจะต้องรับต้นไม้อื่นอีกหนึ่งต้นนะคะ ถึงจะรับต้นไม้ต้นนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีสองต้นนะคะ อยู่ในกระถางหก มีหัวด้วยเนี่ย เนี่ยนี่เขาแตก แตกต้นมาใหม่นะคะ ไม่ใช่ครูน้อยเอาสองต้นไปปลูก แตกต้นใหม่ก็คือเป็นฟอร์มกอได้ เนี่ย เนี่ยกำลังกัดสีสวยเลยเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อต้นอื่นต้นหนึ่งครูน้อย คิดราคาต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาท คุ้มเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเรามีสองต้นแล้วเป็นไม้ใหญ่ที่มีหัวแล้วด้วย กระถางใหญ่ด้วยกระถางหกนิ้วเลย เพื่อนๆจะนำไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดก็ได้หรือยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ จะช่วงหน้าหนาวแล้ว ถ้าเปลี่ยนกระถางช่วงนี้บางทีเขาจะชะงักการเจริญเติบโต <coughs> ก็ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะสำหรับบอนสีครูน้อย วันนี้ครูน้อยมีมาแบ่งปันแค่นี้นะคะ <coughs> ครูน้อยห่างหายไปหลายวันไม่ได้ นำบอนสีมาให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ สำหรับใครที่รับครูน้อยจะส่ง วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันพุธครูน้อยจะส่งวันพฤหัสนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูน้อยขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่ติดตามกันอยู่เสมอ ถึงแม้จะไม่ได้ลงคลิปเพื่อนๆก็ ยังมาแวะชมคลิปครูน้อย ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ